ครับสวัสดีครับจ่าปามแชร์เรียบร้อยครับขอบพระคุณครับ ดีสี่น่าจะสิบหกทีมครับ กำแพงเพชรภาพชัดเจนมากครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ประธานหนูครับ น้าเล็กยังอยู่ไหมฮะไม่แน่ใจครับ โอ้โหครับ ตอบ ตอบยังขึ้นดีไม่แผ่วเลยฮะ ตอบตากฟ้าครับ ครับสวัสดีครับจ่าปามแชร์เรียบร้อยครับขอบพระคุณครับ รับชมอยู่เชียงรายครับเสียงชัดเจนครับ นะผมก็ยังไม่ง่วงเลยทุกคนนะฮะ ง่วงไม่ลงครับ โอ้โหลูกนี้ครับตอบติดมือครับ จันทบุรีโอ้โห ตอนนี้ครับรับชมทั่วประเทศไทยครับ ลามมายังสปป.ลาวครับตอนนี้ครับห้าร้อยกว่าท่านครับ หลับไม่ลงเหมือนกันลูกนี้ครับโอ้โหเคลียร์เข้ามาอย่างนี้ครับยังไม่เปลี่ยนครับ เหลิมพัทลุงจะต้องตีครับลูกนี้ครับ นครสวรรค์ชัดครับ โอเคครับธนกฤษครับ เหลิมพัทลุงตีลูกนี้เป็นยังไงฮะ ตายหรือยังครับบาดเจ็บฮะต้องตีซ้ำอีกหนึ่งใบหรือเปล่าครับ ไม่ตีแล้วครับเหลิม เลือกที่จะวางและเปลี่ยนด้วยครับ เอาครับใครเสียสมชายครับ นี่ลำพูนชัดเจนสมชายครับ เอฟ ซี สมชาย นะฮะ เนี่ยทรงผมสมชายนี่ นะครับสุดยอดครับ นะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับสมชายตีเปลี่ยนไปได้ครับ มาสู่รอบนี้แล้วครับไม่มีแล้วครับโนเนมครับ มีแต่ฝีมือโอ้โห น้องเหลิมลงลูกนี้ไม่ดีครับเอาเป็นฝ่ายประธานหนูครับ ครับคุณธนกิจ เอฟ ซี พิการครับขอบคุณครับนะฮะ ดูอยู่สุโขทัยครับ ธานุขึ้นเก็บแต้มครับ บางม้าอะไรเนี่ยบางม้าเหลา ชัดเจนครับ โอเคครับประธานหนูครับเก็บแต้มที่สามไปได้ครับ นครรังสิตก็ยิ่งชัดใหญ่เลยฮะอยู่แค่นี้ครับนครรังสิตครับ กับสนามการแข่งขันครับนะฮะ สมชายลูกนี้ได้หรือเปล่าครับสี่คะแนนครับทุกคน ดูฮะ สามหรือสี่ครับเดี๋ยวรอขึ้นสกอร์ครับ